กลับมาอีกครั้งกับการแจกของสำหรับเวที Valorant Champion Tournament หรือว่า วี ที ซี ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มีโอกาสเดียวเท่านั้นสำหรับทำกิจกรรม ครั้งนี้แจกทั้งฉายา และบัดดี้หมวกแก๊ปสุดเท่จาก Riot เติม วี อาร์ Point และบัตร Riot สุดคุ้มได้ที่ RichMan Shop เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมได้ที่หน้าเว็บ richman shop dot com ได้เลย ชำระง่ายได้หลายช่องทาง พร้อมผ่อนนานได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียงแอดไลน์ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ และสามารถเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมายเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับจากกิจกรรมนี้ก็คือ ฉายาพร้อมลุยหรือว่า Lock In ได้มาจากการรับชมการแข่งขันสดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม และบัดดี้หมวกแก๊ป in dad hat ที่จะได้ก็ต่อเมื่อรับชมการแข่งขันสดรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ แต่ว่าในเรื่องของระยะเวลาในการรับชมนี่ยังไม่มีการอัปเดตมานะครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แต่โดยปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนช่องทางการรับชมเพื่อทำ quest ก็คือบนแพลตฟอร์ม Twitch ช่อง Valorant หรือว่าช่อง อี เอส แอล Thailand ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวิธีการต่างๆในการรับไอเทมเหล่านี้มีขั้นตอนไหนกันบ้าง สำหรับคนที่ยังไม่เคยล็อกอิน Riot ไอ ดี กับเว็บไซต์ หรือว่ายังไม่มีบัญชี Twitch ที่เอาไว้สำหรับชมสตรีมช่องต่างๆ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Riot Login แล้วก็ทำการล็อกอินด้วย Riot ไอ ดี ไอ ดี เดียวกับที่เราสมัคร ไอ ดี เกม และเมื่อเราล็อกอิน ไอ ดี กับ Google เรียบร้อย เราก็ไปต่อที่เว็บไซต์ Twitch ได้เลย ใครที่ยังไม่มีบัญชี Twitch สามารถสมัครได้ที่ขั้นตอนนี้นะครับ และหลังจากที่เราล็อกอินบัญชี Twitch เรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ของเราที่มุมขวาบน และก็มาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่หัวข้อการเชื่อมต่อ เลื่อนลงมาที่หัวข้อข้างล่างเราจะเจอคำว่า Riot Game และคลิกเชื่อมต่อ ก็จะเด้งหน้าต่างมาให้เราล็อกอิน ไอ ดี อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ไอ ดี นั้นก็จะเป็น Riot ไอ ดี ครับ และถ้าเราทำถูกต้องทุกอย่างจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกว่าบัญชีนี้เชื่อมบัญชี Riot กับบัญชี Twitch เรียบร้อยแล้ว เมื่อเชื่อมกันเรียบร้อย เราก็สามารถไปทำ quest รับชมไลฟ์ต่างๆ เพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับและระหว่างที่เราชมถ่ายทอดสดเพื่อทำ quest ก็จะมีหลอดไอคอน ให้เราเห็นระหว่างชมไลฟ์การแข่งขันเลยนะครับ ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว และเมื่อครบแล้วเราก็จะไปที่หัวข้อ drop ครับ ก็จะมีปุ่มให้กดเคลมไอเทม และหลังจากเคลมไอเทมภายในครึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินนั้น ไอเทมก็จะเด้งเข้ากับ Riot ไอ ดี ของเราเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมทราบข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage BoonBoo เพื่อรับข่าวสารได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผม BoonBoo ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ